ตัวนี้กระบะแคปเอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดเลย กระบะตอนเดียวนะครับสี่คูณสี่ตัวใหม่นะครับ แรงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเกียร์ธรรมดาหกสปีดตัวนี้เป็นกระบะตอนเดียวนะ นะครับลูกค้าถามมาหาหามาเยอะมากครับที่นี่มีเป็นสิบสิบคันนะครับรอส่งมอบกันแบบโอ้โห นะครับเคยรีวิวไปแล้วครับในคลิปฉบับเต็มวันนี้เอาแบบสดๆเรียลไทม์นะครับมาให้ดู ครับ ตัวนี้เป็นสี่คูณสี่กระบะตอนเดียวเน้นใช้งานนะครับชาวสวนชาวไร่เกษตรกรนะครับ ก่อสร้างรับเหมาโหได้หมดทุกอาชีพครับ มิติใหญ่สูงยกสูงนะครับไฟตัดหมอกไม่มีนะครับตัวนี้ เน้นใช้งานไฟตัดหมอกเราไปหาเสริมเอาใส่เอานะครับ อยากได้แคมเปญเรามาทักดูครับเดี๋ยวใส่ให้ครับไฟตัดหมอก ไฟหน้าดูครับโอ้โห กว้างใหญ่ เบลเลอร์บลาเบลเลอร์ปะเตอใหญ่มากครับความสว่างไม่ต้องพูดถึงชัดๆฝนตกหน้าฝนแบบนี้ด้วยนะครับไม่ต้องพูดถึงความชัดเจนนะครับ กระจังหน้าใหญ่แบบนี้โอ้โห เป็นไงครับอากาศเข้าไปห้องเครื่องเนี่ยระบายได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ด้านหน้านี่ครับเผื่อติดหลุมติดบ่อติดโคลนติดใจนะครับนี่ครับมีหูลากจูงให้ นี่มาดูเลย นะครับ มีให้ครับชาวสวนชาวไร่ชาวนา สวนทุเรียนมังคุด สวนปาล์มนะครับสนใจนะครับ นี่มิติด้านหน้า ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับเน้นใช้งานเนาะล้อกระทะ ข้างหน้าก็ยังให้เป็นดิสเบรกมาให้นะครับมีมาให้ระบบระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับ อี บี ดี มีมาให้ กระจายแรงดันน้ำมันเบรกมีมาให้นะครับ นี่ปีกนกนะครับ ด้านในมีซุ้มล้อกันโคลนมาให้ด้วยนี่ผมว่าโอเคนะ นะครับ มารีแบบไม่มโนนะครับชัดเจนวันนี้ นี่ครับ สีดำ กระจกนี่มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนี่ ตัวก่อนหน้านี้ไม่มีนะตัวก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเลยนะครับ อ่าแต่กุญแจก็ยังเป็นแบบสตาร์ทเนาะสตาร์ทมืออ้าวเปิดได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูภายในครับ แต่โห นะทำใจนิดนึงนะครับทำใจ ทำใจเลยล่ะบันไดข้างไม่มีด้วยนะครับ บันไดข้างไม่มีด้วยล่ะเออดูสิ กระบะยกสูงมันก็ต้องมีเนาะ นี่ เผื่อเอาไปผูกไปมัดไปอะไรที่แบบ นะ มีมาให้ มีเจาะยึด roll bar นะครับใครจะเอาไปใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยเจาะได้เลยครับฝั่งละสี่รู ใส่ให้บานไปเลยนะครับ เจาะให้พุนไปเลย นะครับ ด้านท้ายนี่ครับช่วงยาวนะผมไว้แป๊บนึง นี่ช่วงยาวของเขา ยาวมากครับ ตอนเดียวครับธรรมดาแล้วครับช่วงกระบะยาวอยู่แล้วนะครับเน้นบรรทุกนะครับ อย่ามาเน้นอย่ามาพูดเรื่องความนุ่มนะกระบะรถบรรทุกกับตอนเดียวครับเราเน้นบรรทุกจริงๆนะครับ ล้อหลังเป็นล้อ แหมไม่ใช่แม็กอยู่แล้วครับ เป็นดัมเบรกนะ อ่าดัมเบรกก็ ธรรมดาแล้วครับบรรทุกก็ต้องใช้ดัมดัมเบรกแหละครับเวลาเบรกทีก็เติร์กเติร์กอยู่เลย นะครับ เวลาโหลดน้ำหนักมากๆก็ช่วยได้เยอะเลยครับดัมเบรก อ่าโช้คอัพไขว้นี่ครับที่เขาบอกว่าเอามาเวนเอาเอามาไว้ตรงหลัง หลังแหนบครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเห็นไหมครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับ พอรถมันกว้างขึ้นนี่ครับกว้างมันขึ้นปุ๊บก็ขยายมาหน่อยนึงเหมือนเรากางขาครับ กางขาขึ้นมันก็ยืนถนัดกว่าเนาะนี่เมติเขาใหญ่ขึ้นด้วยไงเขาก็แก้มาให้ บางคนหลังก็มีมาให้นี่กัน โคลนกระดงกระเด็นแต่จริงๆมันก็ มันก็กระเด็นอยู่แล้วแหละเนาะก็ต้องมีมาให้ นะครับบันไดท้ายนี่ไม่มีนะไม่มี นะครับ บันไดหลังกันชนหลังนี่ครับไปใส่เสริมเอานะครับ อยากได้ก็ทักมาถามดูครับแคมเปญเดี๋ยวทำให้นะครับ ไฟสองป้ายทะเบียนมีมาให้เลยนะครับนี่ เน้นใช้งานนะครับ สี่คูณสี่ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับอยากได้รถสี่คูณสี่โทรมาครับศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สามครับ ผู้การพลครับฟอร์ดสมุทรปราการนะครับ อยากได้แคมเปญแบบไหนสอบถามเข้ามาครับ นะครับ ประวัติจะดีไม่ดีเครดิตดีไม่ดีก็ บอกนะครับคุยกันตรงๆนะครับเราไม่มโนจะได้หาทางแก้ให้นะครับ ติดล่าช้าติดเครดิตคนค้ำไม่มีรายได้ไม่พอนะครับ บอกเลยครับบอกเลยนะครับบอกมาให้หมดนะครับจะหาวิธีแก้ให้ ด้านในกว้างขวางนะครับดู เป็นไง ก็ของใหม่ครับของใหม่มันก็สวยแล้วล่ะครับน่าใช้ นะ นี่เปิดกระจกเข้ามาด้านนี้นี่เปิดง่ายขึ้นนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับเป็นกงเป็นเก้าแขนข้อข้อแขนไม่มีแรงนะครับเปิดง่ายเลยครับเนี่ย สอดเข้าไปครับสวบสวบเข้าไป เนี่ยครับ สวบเข้าไปก็เปิดได้แล้วครับนี่ อ่าเป็นเก้ามั่งแขนไม่มีแรงมั่งนะครับ เข้าไร่เข้านามาปวดข้อเปิดได้ง่ายแล้วครับประตูอ่าผมว่าโอเคนะ มาดูด้านนี่ฝั่งคนขับ นี่ครับ เป็นไง ดูเป็นเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะครับ กุญแจสตาร์ทนี่ไฟหน้า ปรับใช้งานง่ายเมนูภาษาไทยนะครับ ภาษาอีสานบ่มีเด้อภาษาอีสานอ่ะนะครับมีแต่ภาษาไทย หน้าจอใหญ่ครับนี่โอ้โหนึกว่าสมาร์ทโฟนที่ไหนได้โอ้โหมันจอ แอล ซี ดี ชักๆเลยเนี่ย ดู ภายในห้องผู้โดยสารนี่ครับไฟส่องสว่างโอ้โห นี่เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ ช่วงคันเกียร์สั้นขึ้นนะครับ ที่ผมใช้งานนะเข้างานได้อ่าเข้าเกียร์ได้สั้นได้ง่ายด้วย ไม่แบบโหเข้าได้ไวขึ้น นะ นี่ นะครับ ช่องชาร์จโทรศัพท์มีให้สองช่องนะครับ นี่มีระบบ diff lock ให้ด้วยอ่าติดลมติด โคลนติดหลุมนะครับ กด diff lock ระบบทำงานให้เลยนะครับ อยากได้ฟังก์ชันใช้งานโทรมาถามครับ เดี๋ยวบอกให้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะ สอนใช้งานให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ขายแคมเปญอย่างเดียวนะครับ นี่ระบบขับสี่เห็นไหมครับ อยากขับสองนี่ความเร็วสูงๆนี่ปรับมานี่เลยครับ ปรับมานี่เลย ปรับมา ปรับมา ขับสองถนนทั่วไป ไอ้มันลื่นใช่ไหมมันโค้งตัวมันทรงไม่อยู่ปรับขับสี่ครับนี่ เกาะกันหนึบเลยสี่แขนสี่ขานะครับหนึบขึ้นเนี่ยครับความเร็วสูงทำได้ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับขึ้นสวนสตอนะครับไล่มันไล่อ้อยไล่ข้าวโพดนี่ครับปรับมาขับสี่เจอหลุมเจอบ่อเจอโคลนโคลนตมนะครับ นี่ใช้มาตัวนี้ครับ นะครับ นี่ครับสอนการใช้งานให้ด้วยนะครับความเร็วนี่ก็ไม่เกินหกสิบนะใช้ได้เลยครับเนี่ย นะครับ แรงม้าแรงบิดเดี๋ยวเขา ทำงานให้อัตโนมัติอะนะครับ ช่วงล่างก็ดีอยู่แล้ว ขายของแบบไม่ไม่มโนนะครับ นะครับ ซื้อรถได้รถนะครับซื้อแคมเปญได้ความเข้าใจนะครับ นะครับ เปิดใจครับชั่วโมงนี้เราต้องเปิดใจนะครับทุกวันนี้ เซลล์ก็อยากขายนะครับก็อยากพูดอยากคุยอยากแนะนำนะครับอย่ากลัวนะครับอย่าอายนะครับ เราแนะนำสิ่งที่ดีและถูกต้องนะครับ เราไม่มโนนะเราไม่ขายฝันนะครับ ซื้อรถทั้งทีดูง่ายๆครับอายุนะครับอาชีพชัดเจนนะครับรายได้ชัดเจน มีใบส่งใบเสร็จไหมอ่าเช่าตรงเช่าสวนอ่ามีใบเสร็จไหม ซื้อขายอ้อยมีใบประทวนไหมอ่าเอามาดูนะ ใบอะไรนะก็เรียกว่า คู่อะไรนะทะเบียนเกษตรกรเล่มเหลืองๆครับอ่ะเอามานะครับ ที่ดินเป็นไงที่ทำสวนเป็นไงนะครับเป็นของตัวเองไหมเอาโฉนดมาเช่าไหมเอาใบเช่ามาอ่า มันไม่ได้ยากนะครับซื้อรถนะครับ รายได้ไม่พอมีคนซื้อร่วมไหมเอามาอ่าเห็นไหม มันมีวิธีแก้นะครับ อ่า คันนี้ประมาณหกแสนกว่าบาทเองนะครับไม่ไม่ได้สูงเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะ อยากได้ขับสี่ราคาไม่สูงได้ตัวใหม่ด้วยครับโอ้คุ้มนะ ลองโทรเข้ามาครับศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สามนะครับ นะครับ โทรมาคุยได้ครับ ไม่โทรมาก็ตืดมาครับเดี๋ยวโทรกลับเองครับชั่วโมงนี้เวลาเยอะนะครับลูกค้าเยอะด้วยแหละ นะครับ ไฟแนนซ์ถึงที่นะครับธนาคารก็ถึงที่เหมือนกันนะครับ อ่า เป็นไง สวยนะผมว่าเน้นใช้งาน นะครับ แล้วแต่โทรมาแล้วผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้พูดลูกค้าแบบนี้นะการขายแล้วก็พูดอีกอย่างเนาะนี่เราแบบเออนะเราแบบเอามาให้ดูรถแบบไม่มโนอ่ะไม่ดราม่านะอะไรดีก็ดีเนาะ อะไรดีแล้วก็บอกอะไรไม่ดีแล้วก็บอกเออมันน่าจะมีเว้ยเออ เดี๋ยวไฟตัดหมอกนะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าไปกรีดยงกรีดยางเช้าเช้ามองไม่เห็นนะไฟตัดหมอกใส่ให้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ถ้าเข้ามาอ่ะคุยกันนะครับ คุยง่ายเข้าใจง่ายนะครับ เปิดใจคุยกัน ดูดิ เนี่ยครับ ขนหมูขนวัวขนไก่ได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ลองทักมาครับ อยู่เหนือล่องใต้อีสานนะครับ ลองทักมาครับได้เบิร์ดแล้วครับผมมาขายได้เบิร์ดอยู่ใสอยู่ใสทักมาเบิร์ดแล้วครับเบาได้คุยได้นะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะเอารุ่นอื่นมาให้เบิงใหม่นะครับอ่า ครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สามนะครับ อยากได้รถ Ford นะครับ ไม่ได้แค่แค่รถนะครับได้แคมเปญได้ความรู้ได้การใช้งานได้เทคนิคนะครับ ใช้รถทั้งทีอยากแค่สตาร์ทแล้วเติมน้ำมันนะครับไม่เอานะครับมันหมดยุคสมัยแล้วนะครับ ซื้อรถทุกวันนี้ต้องรู้เรื่องรถนะครับต้องรู้การใช้งานนะครับไม่ใช่แค่เติมน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลและสตาร์ทแล้วขับขึ้นเกียร์ไม่ใช่นะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ